สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวสาสิมาเฮ็ดแกงส้มเด้อค่ะเด้อ ต้มเนื้อปลาตำใส่พริกแกงจ้า นี่คือพริกแกงที่สาวสาตำใส่ปลาละเด้อค่ะ พริกแกงตำพริกแกงส้มนะคะ ใส่กุ้งจ้า ผักก็มีแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง หนาวแล้วอยากซดร้อนๆจ้า น้ำมะขามเปียกค่ะ เปิดแก๊สข้างหม้อจ้ะ เตรียมแกงส้มนะคะ ใส่เกลือลงไปก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้อง สาวสาดอเกลือเด้อค่ะ แกงส้มบ่มีสูตรเด้อค่ะ สาวสาจะใส่พริกแกงที่สาวสาตำแล้วเด้อค่ะ ใส่ลงไปก่อนเด้อค่ะ สีเหลืองงามเลยค่ะ โอ้ เสียงกระทะ ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ น้ำล้างถ้วยจ้ะพี่น้อง เพิ่นมีแต่น้ำล้างครก สาวๆ น้ำล้างถ้วยจ้า น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวสาจะปรุงรสเด้อค่ะเด้อ สาวสาก็จะใส่อันนี้ลงไปจ้ะ น้ำมะขามเปียกจ้ะ เพราะว่าในพริกแกง สาวสาเอาพริกแกงที่ว่าของโลโบค่ะ มันจะมีรสเปรี้ยวอยู่ เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วค่ะ สาวสา คนอื่นสิแกงใส่บ่เด้อค่ะ แต่สาวสาดอน้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ เครื่องปรุงในนี้มีเกลือแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ใส่เกลือลงไปค่ะ มีกะปิ แค่นั้นแหละค่ะ แล้วก็นี่ อันนี้ขาดบ่ได้ค่ะ ผงนัวค่ะ สาวสาแกงอิหยังก็ต้องใส่ผงนัวค่ะ เอาน้ำเดือดจ้า เตรียมใส่ผักค่ะพี่น้อง ใส่ผักก่อน ให้สุกแล้วใส่กุ้งทีหลังจ้ะ ชิมรสจ้ะ โอเคเลยค่ะ สาวสาก็ใส่เครื่องปรุงเท่าที่ให้เห็นน่ะเด้อค่ะเด้อ บ่มีสูตรค่ะ แกงส้ม อยากกินหนาวๆค่ะ ซดร้อนๆค่ะ นี่ค่ะ สาใส่ผักลงไปแล้วค่ะ ให้ผักสุกก่อน ผักที่ทำความสะอาดแล้วนะคะ บ่ใส่ผักหลายค่ะ แกงกินถ้วยเดียวจ้ะ คนเดียวค่ะ เพิ่นว่าแกงส้มแฮ่งอุ่นแฮ่งแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้คือเรื่องจริงจ้ะ รอผักสุกค่ะพี่น้อง ใส่กุ้งทีหลังจ้ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วจ้า นี่ค่ะ ต่อไปสาวสาก็สิเอากุ้งลงเด้อค่ะเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ กุ้งลงไปจ้า ใส่กุ้งลงไปค่ะพี่น้อง รอกุ้งสุกนะคะ อากาศหนาวๆจ้ะพี่น้อง ได้จักถ้วยก็มีแฮงจ้ะ แกงส้มกุ้งตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้องค่ะ กุ้งค่ะ เห็นบ่คะ นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะพี่น้อง สาวสาจะชิมให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า ว่าแซ่บบ่แซ่บค่ะ มาค่ะพี่น้อง สาวสาชิมให้ชมค่ะ นี่ค่ะ แกงส้มกุ้งค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ หน้าหนาวมาแล้ว หาซุปกินค่ะพี่น้อง วอร์มร่างกายค่ะ เครื่องปรุงก็ใส่เท่าที่สาวสาใส่ล่ะค่ะ ง่ายๆจ้ะ บ่พิถีพิถันค่ะ กุ้ง ปรุงค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง สาวสาขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้เด้อค่ะ พบกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า